ครับ โปรดติดตามพวกเราเพจฝาง ดอยป่าไผ่นิดนึงนะจ๊ะ เนี่ยเลขาส้มดูนะ ปีนี้เฮียเนี่ยเฮียมะม่วงนี่ก็เซอร์ฝ่ามือไว้แล้ว ที่เราจะปลูกนู่นปลูกนี่คือยังไม่รู้จะทำอะไรแต่ว่าผลผลิตของมะม่วงปีนี้เธอมาดูเลย เนี่ยเฮียบอกนะผลผลิตมะม่วงนี่ดีมากดูสิ เรา ปีนี้โควิดเนาะโควิดนี่เฮียก็ว่าเธอจบไว้เลยว่าเราจะ ส่งออกยังไงเพราะว่าเอ อยากมากโควิดสิบเก้าเนี่ยนะ เธออาจจะวันสองวันเธอบินไปกรุงเทพนะเนี่ยผลผลิตดีมากเลย ของเรา ออร์แกนิก นะ แล้วก็ฝังใครๆก็รู้จัก ขึ้นไปกรุงเทพแล้วก็ไปหาเท่าแก่ เท่าแก่ดูว่านะที่เธอมีเพื่อนสนิทที่ทำงานอยู่ตรงนั้นนะนะแล้วก็ถามเขาดูว่ามีใครสนใจอะไรหรือเปล่าว่าส่งออกต่างประเทศไม่ได้แล้ว ให้เขามาลงทุนในต่างจังหวัดของเรานะผลผลิตของเราปีนี้ ดีมากเลยจะดูมะม่วงสิใช่ไหมดีมากเนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะตรงเนื้อที่สองร้อยกว่าไร่ตรงนี้เฮียนี่ปลูกหมดแล้วนะ เอ่อทั้งหมดนี่คือ รอ เท่าแก่ นักธุรกิจที่กรุงเทพเขามาดู เราก็ ขายราคา นะราคาส่งให้เขาแค่นั้นก็พอแล้ว
เนื้อที่เรามีสองร้อยกว่าไร่เราปลูกหมดแล้วแล้วทางนั้นเป็นของใครคะ
อันนี้เฮียเนี่ยสองร้อยกว่าไร่เนี่ยเฮียปลูกหมดแล้วทางนู้นใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้เดินที่แล้วเฮียเพิ่งซื้อมาอันนั้นมีอยู่ร้อยกว่าไร่ ร้อยกว่าไร่นี่คือเรายังไม่ได้ลงทุนปลูกอะไรแล้วทีนี้คือเฮียก็คือเดี๋ยวอีกวันสองวันที่วันที่ตะกี้คุยให้เธอฟังนั่นน่ะเลขาส้มคืออยากให้เธอขึ้นไปกรุงเทพ ไปหานักธุรกิจที่กรุงเทพให้เขามาลงทุน เพราะว่าผลผลิตของเราปีนี้เหมือนที่ตะกี้บอกคือเราส่งออกไม่ได้แล้ว อ่ะเราต้องเอาคนไทยเรากัน คนไทยเรามาช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็มาลงทุนนะนักธุรกิจกรุงเทพเดี๋ยววันสองวันเธอบินขึ้นไปดูนะ
ค่ะ